เราจะมาพูดคุยกับวงโคตรหล่อนะคะ เดี๋ยวเราให้ special guest ของเราวันนี้เนี่ยได้ฝากผลงานกับแฟนคลับสักเล็กน้อยก่อนค่ะเชิญค่ะน้องโปเต้
ครับผม สวัสดีครับ ผมโปเต้ AF8 นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปเต้หรือสแตมเนี่ย
โอ้โห
โน้ตอุดม
สแตมปลอมสิพี่ ครับผมก็โปเต้ AF8 ยังจำกันได้ไหมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง True Fantasia แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาส ได้ขึ้นเล่นกับวงโคตรหล่อนะครับ เป็นเกียรติมากๆเลยดีใจมากๆครับผม
พวกเราดีใจนะครับสามคน ดีใจมากโอเคโอเค
โอเค โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้เต้กับ สมาชิกคนใดคนหนึ่งในวงเนี่ยนะครับ จะมีซิงเกิลร่วมกันนะครับ
อย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตาม
เดี๋ยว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 
พี่โจครับพี่โจ
ใช่นะครับผมกับโปเต้โอ้ย
โอ้โหยอดขายน่าจะประมาณ200ตลับ
ไม่ถึง
โอ้โหได้ครับ
ไม่ถึง100ก็ดีใจแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร
ครับผม ครับ
ถูกต้องค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องโปเต้ไปพักก่อนนะคะ Thank you มากๆนะคะ God bless you.
ขอบคุณครับ
เฮ้ยโอ้โหพี่ปอง
ไปนะครับ
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้โปเต้ด้วย
ขยับมาหน่อยลูกเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวแป๊บนึงขอก็เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับวงโคตรหล่อเลย
ใช่ใช่ใช่ตี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตีด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับผม
เต๊ เข้าลูกเข้า
เข้าไปไหน
ไม่ ตี
ครับผม
เป็นเกส
ครับ
วงโคตรหล่อนี่มีแค่นี้
เออ
เดี๋ยวนะพี่
พี่โจเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่เลยพี่เห็นวงนี้เขาซ้อมกันมาตั้งนานแล้วเป็นอะไรอย่างนี้
ไม่นะ
เมื่อกี้ผมออกมาทำอะไรครับ
นั่นไงมันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละเขาร้องเพลงอะไรกันมา
ร้องเพลง
บุษบาไงครับ แล้วผมร้องอะไรครับ ร้องเพลงอะไรครับผมร้องเพลงอะไรครับ บุษบาครับเห็นไหมครับผม
ก็เนี่ย spoil กันซะอย่างนี้เนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้ไง ก็คืออยากจะอยู่กับเขาด้วยว่าอย่างนั้น
เอ้าผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงโคตรหล่อเหมือนกันขอครั้งนี้สักครั้งได้ไหม
เดี๋ยวก่อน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 เป็นสมาชิกเนี่ยรู้สโลแกนของเขาหรือเปล่า
ผมคิดมาเรียบร้อยแล้วครับผม
คิดมาแล้วด้วย
คิดมาแทนเขาด้วย
สโลแกนของวงเราเนี่ยคือสโลแกนว่าเตะหมาฆ่าผู้ใหญ่ขโมยไก่คนแก่ครับผม
เตะหมาฆ่าผู้ใหญ่ ขโมยไก่คนแก่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
มีอะไรดีบ้าง
ทำอะไร
ผมเตะหมาใช่ไหม
เอางี้เอาไป
เดี๋ยว ไอ้ปองจูไม่เห็น
เดี๋ยว
เฟรม
ไม่มันจะไปตบคนแก่พี่ได้ไง
เฮ้ย เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยว พี่ถามว่า แล้วแกได้เตะมาแกภูมิใจเหรอฮะ
ถึงพี่จะแก่กว่าน้องนิดนึงเนี่ยนะแต่ลีลาพี่ก็ไม่แพ้ใครนะครับ ไม่บอกเลยแต่ละคน character นี่อย่างเฟรมเนี่ยเตะหมาแน่นอน
บอก เตะมานะโอเค
แน่นอนอย่างคนหล่อๆคนนี้ต้องฆ่าผู้ใหญ่
อ้าว
เพราะว่าอะไรพี่แฟนคลับผู้ใหญ่เพียบเลย ใช่ไหมไปกัดคอเขาใช่ไหม
อะไรพี่
เขาทำหัวใจวายอะไรอย่างนี้
อ๋อ นะครับ
แล้วก็
อันนี้เขาขโมยไก่
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องกรี๊ดมากเขาแมนเขาแมน
เดี๋ยว
อะไร
ชอบที่ตรงนี้แหละ ขอพี่เล่นนะขอพี่เล่น
ครับ เดี๋ยว หน้าเขาดำหมดเลยพี่โจ ครับ นี่โอ้โหยัง
ขอเสียงปรบมือไล่ตีด้วยครับ
ยังไงเนี่ย
เอาก็คือ
สรุปได้ยัง
เขาครบแล้วเนี่ยเตะหมาฆ่าผู้ใหญ่
ฆ่าผู้ใหญ่ขโมยไก่
ก็ต้องขโมยไก่คนแก่แน่นอน
ขโมยไก่คนแก่
แล้วพี่ตีอ่ะ
เอาต่อเถอะ
แล้วคุณตีอะ
ไม่ผมขโมยไก่ส่วนพี่ตีก็อย่างที่รู้กันคนแก่ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ เตะหมาฆ่าผู้ใหญ่ขโมยไก่คนแก่ โอ้โห
เฮ้
พอพี่ไว้
ย ตี ไม่ต้องมองพี่ไม่ต้องมองพี่
เดี๋ยวนะเต๋าขอโทษนะเต๋า
ครับผม
ขอโทษนะ
ครับผม
กลับออกไปหัวแตกแน่นอนผม